เริ่มรับครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงก์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ห้าสิบหมู่เก้าตำบลบางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ในค่ำคืนของวันพฤหัส ที่สามนะมาพร้อมกับสายฝนที่ชุ่มฉ่ำตลอดทั้งวัน ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แถวทางสุราษฎร์นคร พัทลุงสงขลา ที่ประสบ อุทกภัยน้ำท่วม ขอให้เป็นกำลังใจ ให้ผ่านพ้นวิกฤตไป ได้ นะทางวัดก็ เจอฝนตั้งแต่ตอนเช้ามืดจนถึงสิบโมงเช้า น้ำก็น้ำป่าก็ไหลหลากมา ทางลานวัดทางลานโรงยาก็น้ำเต็มสามารถใช้เรือท้องแบนได้เลย ในค่ำคืนนี้ตามข้อตกลง ชุดที่สองก็คือปรัชญาภูมิปัญญาตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกพ่วงมาจากเมื่อคืน ก่อนอื่นต้องทบทวน ปรัชญา เกี่ยวกับความสวยความงามเป็นยาสมุนไพรในครัวเรือน เป็นยาสมุนไพรภูมิปัญญาใกล้บ้าน ที่อาตมาได้ ทำไปเมื่อคืนเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทั้งผิวหน้าและผิวกายที่มีปัญหา มีทั้งหมดห้าสูตรด้วยกันเมื่อคืนก็ได้ภาคปฏิบัติไปสามสูตรแล้วจะขอทวน เพราะบางท่านก็ไม่ได้เข้ามาชมมาย้อนดูแล้วจดไม่ทัน บอกให้บอกช้าๆก็ขอเจริญพรทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังนะจ๊ะ เตรียมสมุดปากกาให้เรียบร้อยนะจ๊ะเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติ ในค่ำคืนนี้ขอทวนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามก่อนก่อนจะมาสี่และห้า สูตรที่หนึ่งเมื่อคืนเมื่อคืนคือสูตรพอกหน้า เป็นสูตรบำรุงผิวหน้ากระชับรูขุมขนเพิ่มความชุ่มชื่นนั่นคือเมื่อคืน ก็ส่วนประกอบประกอบไปด้วยวุ้นหางจระเข้ที่บด แล้วก็หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำแตงกวาสองช้อนโต๊ะดินสอพองช้อนโต๊ะครึ่งนี่คือสูตรเมื่อคืนสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเมื่อคืน สูตรลดสิวรักษาริ้วรอยดำจากสิว โดยการใช้ว่านหางจระเข้สดบดได้ละเอียดหรือปั่นหนึ่งช้อนโต๊ะไข่ขาวสองช้อนโต๊ะดินสอพองหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนำผสมให้เข้าด้วยกันนี่คือสูตรที่สองเมื่อคืน สูตรที่สามลดความมันบนใบหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องจุดด่างดำเป็นฝ้าลมฝ้าแดดฝ้าเลือดโดยการใช้ว่านหางจระเข้สดปั่นหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมะนาวหนึ่งช้อนชาน้ำ ผึ้งหนึ่งช้อนชาดินสอพองช้อนสองช้อนโต๊ะกวนคลุกเคล้านั่นคือสามสูตร เมื่อคืน และคืนนี้จะเข้าสู่กระบวนการชุดขัดผิวหน้าผิวกาย ชุดที่สี่ คือสูตรขัดผิวหน้ากระจ่างใส ผิวหน้าผิวกายกระจ่างใสด้วยสมุนไพรไทย ตั้งใจจำ และจดให้ดี ถ้าไม่เข้าใจอาตมาก็จะเปิดอบรม ในวันที่ห้าธันวาคม วันเดียวจบแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น นะจ๊ะในวันที่ห้าธันวาคม รับแค่ยี่สิบท่าน ไม่เสียค่าใช้จ่ายเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมก็แล้วกันนะจ๊ะ สูตรที่สี่คือสูตรขัดผิวหน้าผิวกายให้สว่างกระจ่างใจได้สวยงามหนึ่งจำให้ดีนะโยม ว่านหางจระเข้ เราปอกเปลือกให้สะอาดล้างให้สะอาดแล้วนำมาปั่นกับเครื่องปั่นให้เรียบร้อย นี่คือว่านหางจระเข้นะจ๊ะ ก็ลงมือภาคปฏิบัติทำกันเลยนะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาจดและจำให้ดีนะจ๊ะ ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้บด ปั่นให้ละเอียดนะจ๊ะญาติโยม หนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า ต้องตักตรงนี้นะจ๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะ พยายามปั่นให้ละเอียดนะจ๊ะญาติโยม อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว คือเอาว่านหางจระเข้ อ่าที่มันแก่นะโยมปอกเปลือกเขียวๆแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาปั่นให้เรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ปั่นตวงด้วยช้อนโต๊ะเนี่ยช้อนกินข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ หลังจากนั้น ใช้นมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะจ๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง นะจ๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งจดให้ดีนะโยม นะจ๊ะจดให้ดี หลังจากนั้นนะจ๊ะหลังจากนั้น ก็ใส่ดินสอพองไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นะจ๊ะ ดินสอพอง ต้องสวมถุงมือให้สะอาดนะโยม สวมถุงมือให้สะอาด พยายามรักษาความสะอาดด้วยนะจ๊ะโยม ดินสอพองเราก็พาไป ตำให้ละเอียด แล้วก็พาไปคั่วไฟนะจ๊ะญาติโยมเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อได้สามอย่างแล้ว ก็พามากวน คลุกเคล้า นะจ๊ะคลุกเคล้าให้นานหน่อยนะโยมให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นะ คลุกเคล้าให้เป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะนี่ คลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน พยายามใช้ภาชนะให้สะอาดด้วยนะจ๊ะญาติโยม ใส่ถุงมือเรียบร้อยด้วยนะคะ ดินสอพอง กวน คลุกเคล้าให้สะอาด เอาขออภัยคลุกเคล้าให้เข้าด้วยด้วยดีนะจ๊ะใช้ช้อนกดไปด้วยนะครับคือดินสอพองเนี่ยเราซื้อมาจากตลาดถุงละสิบบาทยี่สิบบาทมาตำให้ละเอียดแล้วก็พาไปคั่วไฟในกระทะสักพักหนึ่งให้ร้อนๆนะจ๊ะฆ่าเชื้อไอ้ที่มันเป็นอันตรายต่อผิวหน้านะจ๊ะ นี่คือ เอามาขัดหน้าขัดตัวทิ้งไว้สิบห้านาที ขัดหน้าขัดตัวทิ้งไว้สิบห้านาที
ว่านหางจระเข้ต้องเติมน้ำไหมคะปั่น
ไม่ต้องเติมจ้า
ปั่นไม่ได้เลยค่ะ
อ่าไม่ต้องเติมโยมไม่ต้องเติมหั่นบางๆแล้วก็ไปปั่นให้ละเอียดมันก็จะเป็นวุ้นนะจ๊ะเนี่ยมันก็จะเป็นวุ้น เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นวุ้นเห็นไหม อ่าอันนี้คือประโยชน์อันนี้ประโยชน์ของมันเดี๋ยวจะบอกนะจ๊ะต้องกวนให้ให้เข้าละเอียดดีนะจ๊ะญาติโยมนะจ๊ะเราจะมาพบกับการถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านเกี่ยวกับสมุนไพรไทยในครัวเรือน ชุดนี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อจากเมื่อคืน ขัดผิวกายผิวหน้านะจ๊ะนี่ชุดนี้เป็นชุดขัดได้สวยงามเลยใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าผิวกายด่างดำแตกลายงางาช้างแตกลายแล้วมันไม่สวยอ่ะนะครับเป็นเรื่องที่ ตะขิดตะขวงใจผิวมันไม่สวยไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินมากนะจ๊ะแค่ ใช้เงินประมาณไม่กี่สิบบาทนะครับจะสวยเท่ากับยี่ห้อดังๆนั่นจ๊ะนี่กวนพยายามกวนให้มันเข้ากัน นะจ๊ะ เนี่ย
พิสูจน์เก็บไว้ได้กี่วันคะ
ก็เก็บไว้ได้จนหมดค่ะญาติโยม เก็บไว้นะจ๊ะเก็บไว้ได้จนหมดนะจ๊ะ เก็บไว้เพราะเราไม่ได้ทำเก็บนะญาโยมเราทำให้ขัดหน้าขัดตัวนะจ๊ะ เนี่ยก็ทำครั้งเราขัดได้ประมาณสัก สองสามวันนะจ๊ะก็หมดแล้วก็ทำใหม่นะคะขัดรับรองสวยขาวเหมือนเหยือกกล้วยเลยโยม
ดินสอดินสอพองสถูไหมคะ
นะจ๊ะ ต้องสตุให้เรียบร้อยนะจ๊ะพาไปคั่วควายนั่นแหละ ในกระทะนะจ๊ะเขาเรียกว่าภาษายาเขาเรียกสตุถ้าเราบอกสตุกับชาวบ้านชาวบ้านไม่เข้าใจอีกนะจ๊ะชาวบ้านญาติโยมพระจุตนทั้งหลายนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่กุบอ่าเสร็จไปแล้วอันนี้คือใช้ นะจ๊ะเดี๋ยวเทใส่กระปุกก่อนนะจ๊ะ อ่า เราต้องปั่นคว้าไอปั่นหางจระเข้ให้ ให้ให้มันละเอียดนะจ๊ะโยม ถ้ามันไม่ละเอียดมันก็จะเป็นวุ้นอีกนะจ๊ะ ไม่เป็นอันตรายจ้ะโยมรักษา ผิวหน้าผิวกายลดอาการอักเสบได้อีกหลายเรื่องนะคะ นี่เสร็จไปแล้ว อาจารย์ อันนี้สูตรนี้ ใช้สำหรับประโยชน์นะจ๊ะ คือ เนื้อว่านหางจระเข้ปั่น หนึ่งช้อนโต๊ะ นมสดหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งยี่ห้ออะไรก็ได้นมจืดนะจ๊ะ สามดินสอพองหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้ละเอียดดีแล้วใช้ขัดหน้า ขัดหน้าขัดตัวทั้งตัวเลยโยมขัดประมาณ สักสิบห้านาทีขัดหน้าขัดหน้าเสร็จแล้วก็ขัดตัวขัดตามคอนะจ๊ะขัดได้ทั่วตัวที่โยมต้องการว่าจะไปขัดนะจ๊ะ ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าก็ล้างด้วยน้ำอุ่นออกนะจ๊ะสูตรต่อไปก็จะ อ่าเป็นสูตรที่ทำให้กระจ่างใสกระจ่างใสและงามสวยผิวกายนี่คือสูตรขัดหน้า อาจารย์เก็บก่อน เก็บก่อนสูตรที่หนึ่ง ชุดที่สี่นะจ๊ะมีทั้งหมดห้าสูตรทีนี้ ไอชุดนี้ชุดขัดหน้าขัดกายเนี่ยจะต้องใช้คู่กันกับชุด มาร์คชุดอะไรนะจ๊ะส่วนประกอบต่อไปสูตรที่ห้า นะจ๊ะโยมตั้งใจจำตั้งใจจดให้ดีนะจ๊ะสูตรที่ห้านะจ๊ะ ก็ใช้ว่านหางจระเข้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ต้องพยายามปั่นให้ละเอียดนะจ๊ะ ว่านหางจระเข้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะอาจจะติดไม่ครบนะจ๊ะต้องตักใหม่อีกรอบหนึ่ง ว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ถ้าปั่นไม่ละเอียดอ่ะมันก็จะเป็นก้อนเป็นวุ้นนะโยมต้องปั่นให้ละเอียดนะจ๊ะ ตักได้ทีละนิดอ่ะเพราะมัน มันเหลวอ่ะมันมันเป็นวุ้นอ่ะ จำไม่ดีนะจ๊ะโยมนี่ชุดนี้คู่กับชุดที่ขัดหน้าเมื่อกี้นะจ๊ะ อ่า ว่านหางจระเข้ปั่นให้ละเอียดหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้คือชุดที่ห้าสูตรที่ห้า เก็บไว้เรียบร้อย สอง สองนะจ๊ะนมสดหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง นมจืดอะไรอะไรก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง อาจารย์หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อย สาม อ่าอันนี้สูตรเด็ด ขอ่าขมิ้นแกงขมิ้นผงนะจ๊ะโยม ขมิ้นแกงขมิ้นผงสองช้อนโต๊ะ เอาขออภัยสองช้อนชาแหม อาจารย์ฝนตกลำชื้น สองช้อนชา หนึ่งช้อนช้อนชาพูนพูนนะจ๊ะ อ่าสองช้อนชา นี่ สูตรนี้ สำหรับ ผิวให้กระจ่างใสสวยงามลดความดันรักษาอาการอักเสบบนใบหน้าบนผิวกายนะจ๊ะ มาได้เสร็จแล้วก็กวน ก็จะเป็น ชุดครีมสวยงามโยมนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิด ปิดนี่ก่อนนะจ๊ะโยมอ่า ปิดขมิ้นแกงก่อนขมิ้นแกงบดผงเลยโยม ขมิ้นแกงบดผงเลย กวนคลุกเคล้าให้ดีนะจ๊ะ พยายามกวนให้นานๆให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะเนี่ยอ่า มันก็จะเป็นครีมสีทองอารามเลยโยม อ่าสู้กับฝรั่งได้เลยโยม ไม่ต้องเสียเงินเสียทองแค่เราทำเป็นขมิ้นในครัวมี ว่านหางจระเข้มีทุกบ้านทุกครัวเรือน นมจืดมีอยู่ดินสอพองมีอยู่ไม่ต้องกลัว นะจ๊ะ สูตรนี้ไม่ใส่ดินสอพองนะจ๊ะโยม ว่านหางจระเข้สดปั่นหนึ่งช้อนโต๊ะนมสดหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ขมิ้นผง อ่าขมิ้นผงสองช้อนชาเนี่ยก็จะออกเป็นเสียงนิยมเนี่ย ต้องกวนนะจ๊ะ อันนี้คือ ขัดผิวให้สวยงาม คนโบราณก็ใช้อย่างนี้ละโยมปะทินผิวแล้วก็งามสวยงามผิวอารามเหมือนกับฟักทองเลย นะเนี่ย ตัวนี้สูตร สูตรที่ห้าใช้ควบคู่กับ สูตรที่สี่คือสูตรขัดหน้า ลด รอยด่างดำทำให้หน้ากระจ่าง และลดอาการอักเสบนั่นคือชุดที่สี่นั่นคือใช้ขัดผิวกายผิวหน้า ส่วนสูตรที่ห้าชุดที่ห้านี้ ใช้ เพิ่มความกระจ่างใส ลดอาการ ความมันบนใบหน้ารักษาการอักเสบบนใบหน้าแล้วก็ช่วยให้ผิวกายเนี่ย สวยงามนะจ๊ะ กวนให้ข้าวข้าวด้วยดีนะจ๊ะโยมต้องใช้เวลากวนทั้งนี้ตึง กับทุ่มสิบสองนาทีในค่ำคืนของวันพฤหัสนะจ๊ะ ก็การถ่ายทอดองค์ความรู้ปรัชญาภูมิปัญญาสมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ำคืนนี้ เป็นยอดยาความสวยความงามสุภาพบุรุษสุภาพสตรีใช้ได้นะจ๊ะใครต้องการไม่ต้องเสียเงินเสียทองจำสูตรแล้วก็ เอาไปทำให้เรียบร้อยนะจ๊ะทำสูตรเอาไปทำให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ถ้าไม่ทำเป็นก็มาอบรมได้นะจ๊ะไม่เสียเงินหรอกวันเดียวจบตอนกลางวันวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้อบรมตั้งแต่แปดโมงเช้า ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะจัดหาข้าวกล่องมาเองอุปกรณ์เตรียมให้พร้อมนะจ๊ะจะแจ้งไป อบรมตั้งแต่แปดโมงเช้ายันหกโมงเย็นเลย เอาไปแล้วสามารถ ดูแลคนในครอบครัวอาจจะไปเป็นใครที่มีด้านเสริมสวยก็สามารถควรเรียนควรทำไว้ไม่จำเป็นต้องมีด้านเสริมสวยบุคคลทั่วไปก็ได้จะเนี่ยก็จะออกเสียงเนี่ยโยมเนี่ยเสียงนี้ เนี่ยสวยงามมากเลย สวยงามมากนะจ๊ะนี่คือ สูตรเพิ่มความกระจ่างใสลดความมันลดอาการอักเสบบนใบหน้าและผิวกาย นะจ๊ะ คืองามแบบไทยๆสมุนไพรไทยต้องใช้และต้องทราบวิธีการใช้ ข้อห้าม ก็ข้อห้ามก็คือคนที่ไม่ต้องการสวยการงามไม่ต้องทำนะจ๊ะ สุภาพสตรีสุภาพบุรุษทำได้ทั้งหมดนะจ๊ะอ่าเนี่ยคือสวยงามแล้ว เข้าใจนะจ๊ะใครจดไม่ทันบ้างใครใครจดไม่ทันบ้างนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวอาตมาก็จะใส่กลุ่มแล้วนะจ๊ะ ใส่กลุ่มแล้ว นี่คือสูตรที่ ห้านะจ๊ะสูตร ดูแลสุขภาพผิวหน้าผิวกายใช้ควบคู่กับชุดที่สี่นะจ๊ะ อ่าสวยงามโยม สีทองอารามเลย นะจ๊ะเอามาร์กหน้าวิธีการใช้ นะจ๊ะเดี๋ยวจะอธิบายแป๊บหนึ่ง วิธีการใช้ก็คือเอามาขัดผิวหน้าผิวกาย นะจ๊ะสิบห้านาทีมาร์กไว้ก่อนแล้วก็เริ่มขัดออกสิบห้านาที นะจ๊ะทำอย่างนี้ ผิวหน้าผิวกายของท่านก็จะสวยงามแล้วก็ยังช่วยรักษาดูแลสุขภาพผิวไม่ให้เป็นผดผื่นคัน ลดอาการอักเสบของผิวและก็ จะช่วยรักษา ผิวกายผิวหน้าสวยงามอีกนี่คือเสร็จไปแล้วนะจ๊ะ อ่านี่คือผลผลิตชุดที่ห้า เอาแล้วคู่กันทีนี้จะทำความเข้าใจ นี่คือชุดที่สี่ ใช้สำหรับขัดก่อนคือเราใช้สูตรที่สี่เนี่ยขัดหน้าก่อนขัดหน้าขัดตัวก่อนซึ่งประกอบไปด้วยว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะ นมสดหนึ่งช้อนนมจืดเยี่ยวอะไรก็ได้หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะจ๊ะ ดินสอพองหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้ามาได้เข้าด้วยกันเป็นสูตรที่สี่ นะใช้สำหรับขัดหน้า ขัดหน้าขัดหน้าขัดตัว นี่คือแล้วเรียบร้อย เมื่อใช้สูตรนี้เสร็จเรียบร้อยชุดที่สี่ให้ใช้ควบคู่กับสูตรที่ห้าคือ เอ่อช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสสวยงามรักษาการอักเสบของใบหน้าของสิวเปิดรูขุมขนช่วยให้ผิวกระจ่างใสสวยงามนะจ๊ะงามอย่างไทยๆงามแบบสมุนไพรไทยในครัวเรือนซึ่งประกอบไปด้วย ว่านหางจระเข้ปั่นสดๆนะจ๊ะล้างให้สะอาดหนึ่งช้อนโต๊ะ สองนมสดนมจืดเยี่ยอะไรก็ได้หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง สามขมิ้นผงสองช้อนชา กวนให้เข้าด้วยกันแล้วใช้ ทาบริเวณหน้าของเรา ทั่วตัว ทาแล้วก็ขัดบางๆขัดบางๆขัดบางๆนะจ๊ะโยม เสร็จเรียบร้อย ก็อาบน้ำออกทำอย่างนี้โยม ผิวที่มีปัญหาสำหรับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีปัญหา ก็ลองเอาจดเอาจำทำไปใช้นะจ๊ะญาติโยม มีความสนใจ และเข้าใจที่จะใช้สมุนไพรไทยในค่ำคืนนี้ ทีนี้ก็เราจะสรุปแล้วว่าทั้งหมดการถ่ายทอดองค์ความรู้นะจ๊ะในการใช้สมุนไพรความสวยความงามมีทั้งหมดห้าตอน เมื่อคืนทำไปสามตอนคืนนี้รวมทั้งหมดมีห้าตอน ห้าตอนจะเป็นชุดดูแลผิวกายผิวหน้าให้สวยแบบด้วยสมุนไพรไทยพื้นบ้าน สวยอย่างไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้าและผิวกาย สามารถใช้ได้ในครัวเรือนทำไว้เก็บไว้ใช้ตามความต้องการของโยมโยมจะขัดทั้งวันทั้งคืนก็แล้วแต่โยม โยมจะขัดทั้งวันทั้งคืนแล้วแต่โยมไม่ต้องทำอะไรก็ได้นี่คือทำความเข้าใจเราจะทวนกันใหม่ว่าการออกมาเผยแผ่องค์ความรู้นี้ก็เพราะว่า อยากให้ชาวบ้านได้ดูแลสุขภาพ ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยนะจ๊ะและการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องในครัวเรือนซึ่งที่อาตมาออกมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสมุนไพรในครัวเรือน จะเป็นมะนาวก็ดีน้ำผึ้งก็ดีขมิ้นก็ดีนมจืดยี่ห้อใดก็ดีที่อยู่ในบ้าน น้ำไข่ขาวของเป็ดก็ดีแตงกวาก็ดี ว่านหางจระเข้ก็ดีถือว่าเป็นสมุนไพรที่ไม่ก่อให้เกิดอันตราย สามารถที่จะผลิตและใช้ในครัวเรือนได้ หรือ จะ เก็บทำเก็บไว้ ติดไว้ที่ร้านเสริมสวย ไว้ที่บ้านนะจ๊ะช่วยรักษาผิวหน้าผิวกายเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีปัญหาและไม่เข้าใจในการใช้สมุนไพรสามารถสูตรสอง ขอสูตรสองสูตรสองสองกระปุกอ่ะกวนเอาเองย้อยน้ำลดยังอ่ะย้อย จดครบห้าสูตรกราบขอบคุณจ้าเจริญพรทุกท่านใครเพิ่งมาดูชุดที่สี่ก็ไม่ทันค่ะเอาแล้วจันยาวันเพ็ญใครจดไม่ทันสูตรหนึ่งถึงสูตรห้าบ้าง นะจ๊ะ สูตรสองก็สอนไปแล้วเราจะอบรมวิธีการใช้และวิธีการทำอย่างถูกต้องในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้รับแค่ยี่สิบท่านนะจ๊ะ รับแค่ยี่สิบท่านอบรมวันเดียวจบใช้ได้เลย ก็มีภาคปฏิบัติจับคู่เขาขัดหน้าขัดหน้าขัดให้สวยงามนะจ๊ะมีการ สอนเรื่องการขัดหน้าด้วยสมุนไพรสอนด้วยมาร์กหน้าการใช้ยาอย่างถูกต้องใครที่มีปัญหาเรื่องสิวมีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนมีปัญหาเรื่องใบหน้าอักเสบมีปัญหาเรื่องหน้าเป็นฝ้าด่างดำฝ้าเลือดฝ้าลมใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าไม่สวยนะจ๊ะอายคนอื่นเขาไปออกจากไหนแล้วจะต้อง เอาหาอะไรปิดหน้าไว้เรามีวิธีโดยการใช้สมุนไพรไทยทั้งห้าสูตรนี้จดไว้จำไว้หรือจะเข้ามาร่วม อบรมให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ก่อน อบรมให้ วิธีการทำถูกต้องส่วนประกอบถูกต้องใช้สมุนไพรถูกต้องและผลก็จะเกิดแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไม่ได้เสียเงินเสียทองคดข้าวห่อมากินเอาเองวันเดียวจบ นะนี่ยี่สิบท่านวันนี้ก็สมัครมาหลายท่านแล้วจะครบแล้วรับแค่ยี่สิบท่านอบรมตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น นะ เรียนถึงวิธีการตำยา กวนยาผสมสูตรยาแล้วก็ขัดเตรียมถุงมือเรียบร้อย เตรียมอุปกรณ์เตรียมกุบเตรียมอุปกรณ์เตรียมมะนาวเตรียมไข่ไก่สองฟองเตรียมมะนาวมาสองผลเตรียมนมจืดมาเตรียมขมิ้นบดมาเตรียม แตงกวามาแล้วก็กุบมาเรียน แล้วก็ทำให้เป็นเอาไปใช้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองแค่ทำให้เป็นใครมีความสนใจก็ขอทุกสูตรค่ะไม่ทันอายะขอทุกสูตรก็เข้าไปจดนะจ๊ะหนึ่งถึงสามไม่ทันจ้าจิราภาเยี่ยมอารมณ์ สมัครค่ะสมัครนะคะสมัครด้วยคนอายา จ้าเพราะนั้น วันที่ยี่สิบห้าแสดงความจำนวนเรียบร้อยมาลงทะเบียนสมัครที่หน้าที่วัดเลย คดข้าวมากินเองข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นคดกันมาเองนะจ๊ะ เตรียม มะนาวคนละสองลูกไข่ไก่สองสองใบ แตงกวา ขมิ้นผง ไข่แล้วก็ ว่านหางจระเข้ดินสอพองแล้วก็กบลูกเล็กๆเล็กๆอย่างนี้แล้วก็ไม้พายกวนถุงมือน้ำผึ้งที่วัดมีให้ เพราะว่าเราต้องเรียนทำให้เป็น ถ้าเป็นแล้วเรามั่นใจพอมั่นใจแล้วเราไปใช้จะเกิดผลบางคนนะไม่เคยเรียนไม่เคยทำกลัวเพราะนั้นอย่าไปกลัวมาเข้าสู่กระบวนการอบรมแล้วก็ทำให้เป็นแล้วก็ไปใช้ให้เป็นประโยชน์จะไปทำเปิดเป็นธุรกิจใช้ในคลินิกใช้ในร้านเสริมสวยใช้ในหมู่บ้านใช้กับตัวเองใช้กับคนในครอบครัวไม่มีใครว่าเพราะมันเป็นสมบัติของคนไทยเราทุกคนแต่เสียอยู่อย่างเดียวคือไม่เป็นพอไม่เป็นแล้วกลัวไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหาไม่พอทาแล้วตาจะหลุดหน้าจะพังไหมไม่ต้องกลัวโยมพิจารณาง่ายๆมะนาวอันตรายไหมน้ำผึ้งอันตรายไหมไข่ไก่อันตรายไหมแตงกวาอันตรายไหม ว่านหางจระเข้อันตรายไหมขมิ้นแกงอันตรายไหมที่อยู่ในครัวเรือนถ้าอันตรายไม่ต้องทำไม่ต้องอบรมนะจ๊ะ เมื่อทำเป็นแล้วสบาย จะใช้จะขัดยังไงขัดตั้งแต่หัวจรดเท้าขัดตั้งแต่เท้าจรดหัวก็สบายโยมเพราะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะ จดไม่ทันเพิ่งมาจ้ะโอ้พระอาจารย์จะทำหนังสือตอนต่อไปอีกตอนไหนคะ ก็ เมื่อครบหนึ่งร้อยตอนเราก็พิมพ์หนังสือไปแล้วตอนนี้ก็เมื่อครบสองร้อยตอนเราก็จะพิมพ์อีก เมื่อครบสองร้อยตอนก็จะพิมพ์ครบสามร้อยตอนหนึ่งร้อยตอนพิมพ์ครั้งสองร้อยตอนพิมพ์ครั้งสามร้อยตอนพิมพ์ครั้งหนึ่งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าสู่กระบวนการ มาเรียนรู้อบรมทำให้เป็นและไปใช้อันนี้คือสุดยอดเพราะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแล้วก็ ข่าวประชาสัมพันธ์ก็คือขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอยู่หลายๆพื้นที่ของภาคใต้นะจ๊ะขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปในครั้งนี้ขอใจช่วย แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะเจ็บป่วยคราวใดใช้ยาสมุนไพรไทยก่อนไปพบหมอก่อนไปพบแพทย์ อาตมาหวังว่าการถ่ายทอดองค์ความรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกในค่ำคืนนี้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อทุกคนให้ความสำคัญในสมบัติชาติสมบัติของคนไทยเป็นมรดกชาติมรดกไทยเป็นคัมภีร์ที่มีชีวิตเพราะทุกคนเป็นเจ้าของที่จะต้องจดต้องจำและทำให้ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่อาตมาได้ออกมาทำตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้เพราะฉะนั้น ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์อย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะจ๊ะมีหน้าที่การงานที่ดี นะจ๊ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะก็ใครมีคำถามอะไรจ๊ะจ๊ะโยมหลวงพ่อหนูไปไม่ได้จ้ะ เออไม่ได้ว่านะคะ ใครจะไปจะมาไม่ได้ว่าใครนะจ๊ะเอาเฉพาะคนที่เขาสะดวกนะจ๊ะ คนเดียวมันมีคู่ขัดอีกถ้าเราสองคนเราก็ทำแล้วก็หัดสลับขัดหน้ากันอันนี้คือมั่นใจนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับการถ่ายทอดองค์ความรู้การใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือน หากมีปัญหา หรือสงสัยก็ฝากข้อความหรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์หกสอง สาม ห้าสาม หกแปดเก้าเก้า ศูนย์หกสอง สามห้าสาม หกแปดเก้าเก้าเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรให้ถูกต้องจะให้คำแนะนำการใช้ยา หวังว่าจะได้เป็นสมบัติ คู่กับบ้านเมือง คู่กับครัวไทยคู่กับชุมชนอยู่ตลอดไป ก็ขอเจริญพรทุกคนท่านหากว่าดีช่วยกันแชร์ช่วยกันดูแลด้วยนะจ้าญาติโยมเจริญพรจ้า